มารุช็อปร้านรับบริการกด game pass กดผลราคาถูกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกม Anime Adventure Blox Fruits แล้วก็ King Legacy นะครับผม และยังมีบริการขายไก่ตันราคาถูกสุดคุ้มนะฮะ แล้วก็ยังมีบริการขาย Robux นะครับผมนะราคาถูกมากมายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น VIP Server หรือว่าจะเป็น ไอ ดี Pass นะครับสามารถใช้บริการได้นะครับผมนะ ลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่าง description นะครับไปใช้บริการได้นะครับผมเอาละครับผมนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับเข้ามาอยู่ในเกม Tower Defense X นะฮะน้องๆ เกมเปิดใหม่นะครับไม่ถึงอาทิตย์นะครับทุกคน วันนี้นะครับผมนะพี่จะมาสอนวิธีการหาเงินมาซื้อตัวละคร unit นะครับน้องๆหาเงินหน้าล็อบบี้นะไม่ใช่หาเงินในเกมเงินในเกมมันสามารถฟาร์มได้อยู่แล้วนะครับหาเงินหน้าล็อบบี้เนี่ยว่าเอ่อหาเงินยังไงบ้างมีวิธีอะไรบ้างและวิธีไหนใช้ได้ดีที่สุด
Okay.
และมีคนใช้มากที่สุดนะครับเรามาเริ่มวิธีแรกกันเลยดีกว่าทุกคนนะ soft ๆครับน้องๆ Daily Login ครับแค่น้อง login ทุกวันครับผมนะมันจะอ่ามันจะสลับระหว่าง เอ็กซ์ พี กับเงินนะครับแค่น้องแบบว่า login ทุกวันแค่นี้ก็ได้เงินแล้วนะครับผมนะแต่นี่เป็นวิธีที่แบบว่ามันต้องทำทุกคนอยู่แล้วใครที่เข้ามาเล่นอ่าเข้ามาเล่นหลายวันอย่างเงี้ยก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะทุกคนนะโอเคครับผมนะวิธีแรกผ่านไปนะครับ Daily Login นะฮะอันนี้พี่ได้เป็นเลเวลนะครับผมโอเคครับผมว่าวิธีที่สองนะครับแน่นอนนะสายเทพทูอยู่แล้วต้องมีนะครับผมนั่นก็คือการเติมนั่นเองนะครับน้องๆก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux จะได้ หนึ่งพัน สามร้อย ได้ สองพันห้าสิบ นะครับยิ่งเติมเยอะยิ่งได้เยอะนะครับสำหรับไอตัวทองหรือเงินนั่นเองนะครับซึ่งเงินพวกนี้นะเอามาซื้อ unit ในนี้ได้นะครับน้องๆซึ่ง unit ในนี้นะครับผมนะที่พี่แนะนำก็แนะนำทำเอ่อทำคลิปแนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะว่าตัวไหนใช้ดีเอ่อใช้ได้ดีบ้างนะครับตัวไหนใช้ได้กากนะครับผมนะโอเคปะโอเคครับผมนะวิธีที่สามนะครับผมทุกคนก็คือการใส่โค้ดนะครับซึ่งณปัจจุบันตอนนี้มีอยู่แค่สองโค้ดเท่านั้นนะครับผมนะสำหรับไอตัวเอ่อ Tower นะครับผมนะตัว Tower มีอยู่สองโค้ดนะครับผมโค้ดนะครับณตอนนี้มีอยู่แค่สองโค้ดเท่านั้นนะครับผมนะทุกคนก็คือเอ่อจอห์น
Okay.
Roblox สามนะครับผมแล้วก็จะเป็นจอห์น Roblox สองนะครับโค้ดนี้จะได้สามร้อยห้าสิบนะครับผมทุกคนมีสองโค้ดก็เจ็ดร้อยนะครับผมทุกคนนะส่วนอีกโค้ดหนึ่งนะฮะน้องๆอาจจะเห็นในนี่นะใน Google นะครับอีกโค้ดหนึ่งมันใส่ไม่ได้นี่ครับมันแค่มีบอกว่าเออแบบจะเอาเข้ามาในอัปเดตหน้าเฉยๆนะครับโค้ดนี้ยังไม่เอาเข้ามาในเกมไอโค้ดอะไรนะ cost efficiency โอเคครับผมนะต่อไปนะครับวิธีที่สี่นะฮะนั่นก็คือการลงดันนั่นเองนะทุกคนนะซึ่งการลงดันลงอะไรพวกนี้เนี่ยครับน้องๆก็คือมันจะมี difficulty ของมันเองก็คือ difficulty ของด่านนะครับยิ่งเราลงด่านยากเท่าไหร่นะครับน้องๆคือมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราลง easy นะครับผมนะมันอาจจะไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์แหละแต่ normal กับ hard นะครับจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของความยากของแต่ละด่านด้วยนะครับแล้วก็จะมีความยากในด่านความยากของไอตัวมอนที่จะออกมาเป็นระดับความยากตอนที่กดเข้าไปแล้วนะครับก็คือจะเป็นแนวเอ่อ easy จะมี easy มี medium นะครับผมนะมี X เอ่อมี elite แล้วก็มีเอ่อ expert นะครับซึ่งไอตัว easy เนี่ยจะได้น้อยสุดนะครับผมนะ medium ก็คืออะไรวะจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกัน medium ทุกคนนะแต่เป็นสีเหลืองนะครับ medium จะได้เงินประมาณสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ elite ได้เงินหกร้อยกว่าหกร้อยเเจ็ดสิบห้า ส่วน A Expert นะครับจะได้เงิน เก้าร้อยยี่สิบห้า อย่าสรรหาลงนะครับ สิ่งที่พี่แนะนำที่สุดนะฮะในเรื่องของการลงดันพวกนี้นะครับผมก็คือการลงดันหาเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่แนะนำมากที่สุดแล้วเพราะมันหาง่ายแล้วมันแบบว่าใครขยันก็ได้เยอะ แต่พี่แนะนำที่สุดนะก็คือ difficulty hard เป็นด่าน secret ครับนะฮะด่าน secret secret นี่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 ด่านนี้นะครับพี่แนะนำด่านนี้นะจะฟาร์มเงินนะ Secret Forest นะครับผมนะสิ่งที่จำเป็นต่อการฟาร์มนะครับก็คืออย่างแรกเลยคือจะมี Patrol Boat นะครับผมนะอย่างแรกจำเป็นมากๆนะครับ Patrol Boat ต้องลงกับเพื่อนนะลงคนเดียวไม่ไหวหรอกน้องจริงมันอาจจะไหวแหละถ้าไหวนะไปลง Easy ครับแต่อันนี้มันระดับเอ่อ difficulty hard ครับมันจะบวกเงินเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นเอ่อลง medium ได้ สี่ร้อย กว่าใช่ไหมมันก็จะบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะกลายเป็น ห้าร้อย กว่านะครับก็คือประมาณนี้เนาะแนะนำนะครับสิ่งที่จำเป็นก็คือ Patrol Boat นะครับผมนะ Missile Trooper ก็จำเป็น sniper จำเป็นนะครับต้องไปกับเพื่อนด้วยนะไปกับเพื่อนนะครับสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือ
Okay.
Patrol Boat เพราะว่า Secret Forest เนี่ยหรือระดับ hard ต่างๆนานาเนี่ยทุกคนนะคือระดับ hard มันจะมีน้ำนะครับผมนะมันให้เราวางเรือนะครับเรือเป็นตัวเร่ง ดี พี เอส ตอนต้นเกมและท้ายเกมดีที่สุดในเกมแล้วนะครับคือทั้งต้นเกมท้ายเกมกลางเกมมันดีหมดเลยเรือนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีนะครับในการเล่น Secret เนาะแล้วพี่แนะนำแค่ด่านเดียวนะ hard อะเอาจริงด่านอื่นมันมันยากเกินน้องๆจริง แต่ถ้าใครจะโซโล่นะครับผมนะใครจะ solo easy เลยครับโอเคครับทุกคนนะก็วิธีต่อไปนะครับวิธีสุดท้ายแล้วนะครับผมนะในการฟาร์มเงินนะครับน้องๆก็คือการเล่น achievement นะครับผมซึ่งการเล่น achievement เนี่ยก็ต้องไปเล่นพวกด่านพวกนี้อยู่แล้วเนาะมันถือว่าเป็นการรวมกับวิธีเมื่อกี้ที่พี่บอกไปนะครับน้องๆก็คือจอยเกมมานะครับก็ได้เงิน ห้าสิบ บาทได้ เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้เนาะแต่แนะนำที่สุดนะครับในการฟาร์มเงินตอนต้นเกมนะครับผมก็คือการฆ่าบอสทุกคนไม่ว่าจะเป็นบอสของ Easy บอสของ Medium แล้วก็บอสของ Hard นะครับพวกบอสของไอตัว Elite Expert อะไรประมาณนี้เนาะแต่ไอตัว Expert อะไม่ต้องไปสนใจมันหรอกมันยากเกินมันต้องใช้เพื่อนแบบต้องใช้เพื่อนระดับเดียวกันเยอะมากต้องมีJuggernaut ต้องมีแบบว่า Laser Gunner นะครับอันนั้นพวกนั้นคือเอาไว้ผ่านในอนาคตแล้วกันเนาะตอนนี้มันยังไม่ผ่านหรอกน้องจริงตอนเนี้ยคือใครลงเอ
Okay.
Expert ผ่านรอบเดียวนะติด leaderboard เอ่อติด leaderboard เลยนี่ครับเพราะ leaderboard ของ Expert เนี่ยมันมีคนผ่านแค่หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มีคนผ่านแค่ห้าสิบหกคนที่พี่เคยไปดูล่าสุดอะนะ ต่อไปนะครับผมนะก็คือการเอ่อฆ่าบอสใช่ไหมฆ่าบอสแนะนำให้ฆ่าบอสตัว Plague Doctor นะครับผมสิบสามตัวเนี่ยก็คือลงโหมด Easy นะครับลงโหมด Easy ทั้งหมด สิบสาม ครั้ง มันจะมีบอสให้ฆ่า หนึ่ง ตัวต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับผมนะก็ลงไป สิบสาม ครั้งทุกคนก็จะได้ประมาณเท่าไหร่อ่าได้ประมาณถ้ารวมทั้งหมดนั้นได้ประมาณเอ่อพันห้าไหมทุกคนประมาณน่าจะประมาณพันห้านะครับเพราะรวมจากอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าร้อยแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับไอโบไอโหมด Easy อะน้องมันจะมีอยู่แบบ achievement มันจะมีอยู่ตั้ง สาม อันเลยนะโหมด Easy อ่ะโหมดอื่นอ่ะมีแค่อันเดียวครับก็คือฆ่าบอสครั้งเดียวได้เงินเลย แต่ว่าโหมด Easy นะครับจะมีอยู่ สาม สาม quest ก็คือฆ่า หนึ่ง ตัว หก ตัวแล้วก็ สิบสาม ตัวนะครับถ้าเราทำ quest นี้เสร็จจะได้ พันห้าร้อย เงินกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆแต่ว่าพวก achievement พวกนี้ถามว่าจำเป็นไหมมันก็แค่ผลพลอยได้น้องจริง วิธีที่ลงดีที่สุดนะครับผมนะก็เอ่อยังคงเป็นการลงดันพวกแบบ เอ่อ difficulty แล้วก็ลงพวกเอ่อระดับ medium อย่างเงี้ยพี่แนะนำระดับเอ่อระดับ medium นะ ถ้าระดับ elite นะครับผมนะ พี่แนะนำต้องมีเพื่อนดีๆ medium ยังต้องมีเพื่อนเลย elite มันต้องมีเพื่อนแบบสุดยอดนะครับต้องแบบต้องสุดๆอ่ะเพื่อนต้องมี Laser Gunner ทุกคน elite นะ Laser Gunner ทุกคน Juggernaut ตอนท้ายเกมก็ต้องมีนะครับแล้วพี่บอกไว้เลยนะการลงดันพวกนี้นะครับผมนะไอ้พวก elite นะฮะอย่าวางตัวเงินมันเปลืองครับผม elite อะไม่ต้องวางตัวเงินเลย เพราะยังไงตีมอนพวกนี้ได้เงินอยู่แล้วครับส่วน medium ถามว่าวางเงินไหมวางนะเพราะ medium มันมีทั้งหมดสิบไอ้สามสิบห้า wave ต้องวางอยู่แล้วนะครับผมนะวางไว้มันดีกว่านะครับ
Okay.
ฝากกดแชร์ฝากกด sub ไว้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนแล้วนะฮะสวัสดีครับผม